สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี หกสาม ทางค่ายเซียนขึงเมืองสุรินทร์ก็สิมาแจ้งส่งงานครับผม นะฮะก็ร่วมงานกับไปรษณีย์ก็ส่ง สินค้าทางไปรษณีย์ครับผมเพิ่นก็มารับถึงที่ครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ การจัดส่งสินค้าครับผมเพิ่นก็ได้เขามายกไปหนึ่งชุดแล้ว อ่ะนี่ครับผมก็ในช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ดก็เป็นวันหยุดกับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสอง ก็ได้ จัดส่งให้ลูกค้าครบทุกท่านครับผมตามที่รับมา ก่อนหน้านี้ก็ลืมแจ้งบางท่านครับผมบอกว่าติดวันหยุด สิบ สิบเอ็ดก็ช้านิดนึงครับผม นี่ฮะสินค้าก็กำลังเดินทางครับผม อ่ะก็ฝาก ลูกค้าไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ อ่ะสำหรับท่านที่ สนใจชุดดักนกกวักนกอีลุ่ม สินค้าใหม่ๆตอนนี้ก็มีพร้อมครับผมนี่ฮะรายละเอียดเนื้องานกับเบิ่งกัน ตามวันที่ครับผมสินค้าจัดส่งกันตามวันที่มีพร้อมจัดส่งครับผม นี่ฮะ อ่ะครับเป็นรายละเอียด ฝากพี่ๆน้องๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ